คดีสำเริงทองคราวท่านเคดีคุณรัตสารวิโรธท่านผู้นำท่านสมาชิกและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านค่ะเคดีการบัีทีารัศนาคะสวัสดีค่ะค่ะหนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีจริงๆนะคะจากการมีมานันงทบทวนตัวเองนะคะจากการตัดสินใจของตัวเองรับโอกาสที่ได้รับจากท่านเคดีสำเริงและท่านไดมอนด์สมรเมื่อ หลายปีก่อนนะคะก็ทําให้การมณีมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ยังสามารถที่จะดูแลคุณแม่ดูแลครอบครัวแล้วก็ยังสามารถที่จะกระจายโอกาสให้กับทีมงานได้มากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านนะคะตั้งใจรับฟังโอกาสในวันนี้ให้ดีนะคะแล้วการตัดสินใจของท่านในวันนี้ อาจส่งผลที่ดีมากๆส่งโชคดีให้กับคนรอบข้างของท่านก็ได้นะคะเราได้รับฟังเรื่องราวของธุรกิจคอลิน่านะคะประวัติของบริษัทแล้วได้รับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะเรามาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้น,นะค่ะสามารถสร้างชีวิตสร้างธุรกิจสร้างอนาคตให้กับเราได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะ เรารู้จัดท่านประธานจเจริญสุขกิติทินะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะท่านเป็นผู้ที่มีประวัติที่ดีงามทั้งทางด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านสังคมและก่อตั้งพอลิน่าเน็ตเวิร์กขึ้นด้วยปณิธานที่ว่าอยากให้คนไทย มีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วกันนะคะท่านต้องการเปิดโอกาสทางสุขภาพและทางรายได้ให้กับคนไทยนะคะและผู้ที่ดูแลธุรกิจดูแลบริษัทคอ l ิน่านเน็ตเวิร์กก็คือท่าน m อ็มดีพิศาลกิติธิค่ะบุตรชายคนโตของท่านประธานเจริญสุขนะคะซึ่งดูแลบริษัทอย่างดีนะคะและบริหารงานสืบสารปณิธาน ของคุณพ่อมาอย่างต่อเน,นื่องนะคะบริษัทของเรานะคะมีความมั่นคงนะคะเรามีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพนะคะมีโรงงานผลิตที่ทุกท่านได้เห็นนะคะเรายังมีสำนักงานสาขานะคะคที่สุขโขทยัยกว้างใหญ่สวยงามนะคะที่พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะคะมีห้องประชุมที่รองรับได้จำนวนมากเลยนะคะแล้ว ล่าสุดนะคะเราก็มีโรงงานผลิตแห่งใหม่ค่ะค o ร i n ่าอินเตอร์เนชันะคะผลิตสินค้าเพื่อรองรับสมาชิกค o ริน่าเน็ตเวิร์โดยเฉพาะนะคะแยกออกมาจากเจริญสุขพึงชิวนะคะซึ่งผลิตสินค้านะคะทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณนะคะส่งนะคะส่งทั่วนะคะ ทั้งคอลิน่าด้วยแล้วก็ส่งทางด้านอื่นๆด้วยนะคะตอนนี้เรามีคอลิน่าอินเตอร์เนชั่นแนลที่ผลิตสินค้าป้อนคอลิน่าเน็ตเวิร์กโดยตรงนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าระบบการตลาดนะคะของคอลิน่าเป็นอย่างไรแตกต่างจากระบบการตลาดของระบบธุรกิจทั่วไปอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะส่ง อนาคตให้กับพวกเราได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะในระบบการตลาดทั่วไปสินค้าทุกอย่างจะเริ่มต้นที่การผลิตใช่ไหมคะสินค้าที่เราซื้อใช้กันอยู่ทุกวันนะคะเริ่มต้นผลิตที่โรงงานผลิตนะคะซึ่งต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ40%นะคะต้นทุนบวกกําไรของผู้ผลิตนะคะจะอยู่ที่ประมาณ40%ของราคาสินค้านะคะ แล้วผ่านขั้นตอนของการโฆษณาการค้าส่งการค้าปลีกซึ่งเราเรียกว่าเป็นขั้นตอนการตลาดซึ่งก็มีค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ60%แล้วพวกเราซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้บริโภคจ่ายราคาสินค้าที่ร้อถูกไหมคะนะคะทีนี้นะคะสินค้าที่ผ่านคนกลางเหล่านี้นะคะถ้าพอลินานะคะในระบบพอลินาเรา เปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะก็คือไม่ต้องผ่านคนกลางที่เห็นแต่นะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองเช่นกันนะคะนะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองค่ะแต่ว่าสินค้านะคะผ่านไม่ผ่านคนกลางนะคะแต่ให้โอกาสเรา ทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้าโดยตรงจากบริษัทเราบอลพวกโอยเองไม่ต้องเสียกําไรให้คนกลางถูกไหมคะแล้วนะคะยังสามารถที่จะเออเาเรียกว่าอะไรนะยังสามารถที่จะทําการตลาดนะคะใช้ดีแล้วก็บอกต่อได้ ถ้าเราใช้ดีเราสามารถบอกต่อนะคะเปลี่ยนที่ซื้อนะคะให้เป็นรายได้นะคะเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับเราเปลี่ยนที่ซื้อเราก็ได้รับรายได้นะคะค่าการตลาด60%จากคนกลางที่เราเห็นก็ออกมาเป็นรายได้ของสมาชิกดีไหมคะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแผนคอลิน่านะคะพาเราเป็นเศรษฐีได้อย่างไรนะคะพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะมีรูปแบบรายได้ในระบบไดนามิกมัลติเจเ e เรชันซิสเต็มซึ่งนะคะมีถังนะคะมีรายได้สองทางค่ะคือรายได้แผน A นะคะซึ่งเป็นรูปแบบรายได้รายวัน เกิดจากการจับคู่ต่างสายและรายได้ในแผน B ซึ่งเป็นรายได้รายเดือนนะคะรายได้ทั้งหมดมี8ทางนะคะกำไรขายปีมีโบนัสบริหารเครือข่ายโบนัสไรายได้ไรายเดือนนะคะโบนัสบริโภคโ,โบนัสยอดขายทั่วประเทศโบนัสกองทุนบ้านรถยนต์โบนัสกองทุน,นท่องเที่ยวโบนัสกองทุนบริหารนะคะเราสามารถได้ทุกทางตามนี้เลยนะคะตามการที่เราทําคุณสมบัติได้แต่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกัน ในรา,ายได้ในรูปแบบที่2ก็คือโบนัสบริหารเครือข่ายนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มรับได้ทันทีที่เริ่มทําเลยนะคะคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกนะคะไม่จําเป็นต้องมีคุณสมบัติอะไรมากมายเลยค่ะเพียงแต่มีอายุ15ปีขึ้นไปมีสําเนาบัตรประชาชนมีสําเนาสมุดบัญชีธนาคารแค่นี้พอแล้วสามารถสมัครเข้าร่วมธุรกิจได้เลยนะคะ ค่าสมัรก็ไม่ได้สูงนะคะ107บาทเท่านั้นเองนะคะเราก็จะมีชื่อเป็นสมาชิกธุรกิจนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าให้ครบ1,500พีวีนะคะซึ่งแล้วแต่เลือกได้ว่าจะเป็นสินค้ารายการไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะการวันนีน้แนะนำนะคะ1รหัส หนึ่งรหัสธุรกิจที่ได้รับอไรรด้ับคะแนน1,500ทว v แล้วก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้เลยอย่างคุ้มค่านะคะชุดหนึ่งที่แนะนำก็คือชุดโปรโมชั่นสเกาหลีตังคุยพลาสค่ะ1ขวดแล้วก็พอลิน่าเทนีสขวดนะคะเพียงแค่2,950บาทจากราคาเต็มๆ4,900บาทนะคะเราสามารถซื้อได้นะคะในราคา2,950 เรา,าจะได้คะแนนทั้งในแผน A แล้วก็ในแผน B พร้อมๆกันเลยแล้วก็ทำธุรกิจเติบโตนะคะยิงนกตัวเดียวเอ่อยิงกระสุนตัวเดียวยิงกระสุนนะัดเดียวได้นกสองตัวขอโทษค่ะนะคะอ่านะคะมาดูค่ะนะคะแผนการตลาดของคอริน่าเนต็ตเวิร์หนึ่งธุรกิจนะคะสามารถขยายเครือข่ายและสร้างธุรกิจได้ 500ถึง6,000บาทต่อวันจากการาสมดุลคะแนนนะคะหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าจับคู่ต่างสายโดยที่คะแนน1,500พ PV เรานับเป็น1แต้งนะคะเมื่อ,อมีคะแนนต่างสายซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจับได้หนึ่งคู่เรามีไรายได้500บาทนะคะมาดูนะคะลองดูตัวอย่างนะคะถ้าเราสมัครเข้ามาแล้วนะคะ สมมติเราสมัครเข้ามาด้วยรหัสโปรโมชั่นที่การมนีแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อเริ่มต้นแล้วเราจะมีชื่อในฐานธุรกิจนะคะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนแนะนำญาติเข้ามานะคะเพื่อที่จะมารับโอกาสดีๆได้มาบริโภคผลิตภัณฑ์ดีๆได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆร่วมกับเรานะคะสมมติว่าเราแนะนำา A เข้ามานะคะ ซื้อสินค้า1รหัส B ก็มาซื้อสินค้า1รหัสคนละ1,500พ PV เราก็เท่ากับว่ามีซ้ายแต้มขวาหนึ่งแต้มจับได้1คู่มีไรายได้500บาทง,ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะและในขณะนี้ตอนนี้ A ก็เป็นสมาชิกธุรกิจอยู่ในทีมงานของเราในสายงานของเรานะคะเขาก็มีเพื่อนมีญาติของเขาเหมือนกันที่เขาอยากจะแนะนำสิ่งดีๆออกไปนะคะ ถ้า A ไปแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะคะในฝั่งซ้ายซื้อสินค้าชุดใหญ่6,000พีวีนะคะเพื่อนอีกคนหนึ่งะคะมาซื้อในฝั่งขวา6,000 p ีวถ้าเป็นแบบนี้นะคะ A ก็จะมีซ้าย4แต้มขวา4แต้มนะคะจับได้สี่คู่2,000บาทแล้วคะแนนของ A นะคะ ซ้าย4ขวา4รวมเป็น8ถูกไหมคะก็ส่งขึ้นมาให้กับเราด้วยแต่เรายังไม่มีรายได้นะคะเป็นคะแนนรอไว้เพราะธุรกิจของเราเป็นแบบจับคู่ต่างสายนะคะตอนนี้คะแนนแคะแนนมาสายเดียวในฝั่ง A ก็คือรออยู่นะคะเราก็มาดูค่ะในฝั่ง B นะคะ B ก็มีเพื่อนมีญาติเหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะแนะนำต่อไปนะคะ ดอาจจะแนะนําเพื่อนเข้ามานะคะสองคนนะคะซื้อสินค้าคนละชุดใหญ่6,000 PV เช่นเดียวกันก็หมายความว่าบก็จะมีซ้ายสี่แต้มขวา4แต้มจับได้2,000บาทนะคะสองพบาทแล้วนะคะแปดคะแนนของฝั่ง B ค่ะก็จะส่งขึ้นมาให้เราด้วยเมื่อมาจับคู่กับฝั่ง A ที่รอยอยู่แล้วตอนนี้นะคะเท่ากับเราม ซ้ายแปดแต้มขวาแปดแต้มนะคะคือรวมแล้วเนี่ยฝั่งละหมื่นคะแนนนะคะหมื่นสอพทีวีซ้ายแปดขวาแปดจับได้8คู่คู่ละ5้0ก็คือ4,000บาทนะคะ4,000บาทแบบนี้นะคะถ้านะคะมาแบบนี้ทุกวันนะคะฝั่งเอมา 12,000สั PV ท่ากับ8แต้มความีมา1 2 0 0 0ั PV ถ้ากับ8แต้ม 12, ตซ้ายแปขวา8ปดทุกวันเราก็จะมีรายได้วันละ4,000บาททุกวันค่ะนะคะ30วันก็เป็น1,2,000แบาทต่อเดือนนะคะจากการเริ่มต้นธุรกิจ2,950ใช่ไหมคะแล้วเราทำธุรกิจกับคน2คนขยายออกไปเราสามารถมีรายได้ถึงวันละ4,000บาเดือนละแสน แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพราะในธุรกิจของพอลิน่าค่ะเราเป็นระบบไลนารีหรหัสสามารถขยายได้3สายงานนะคะตอนนี้เราสร้างไว้2สายงานเรายังสามารถสร้างเพิ่มสายที่3นะคะถ้าเราไปแนะนำสาย C ีเข้ามาค่ะแล้วก็ทำงานกับ C ีให้เติบโตออกไปนะคะมีรหัสเข้ามาวันละแปแต้มนะคะหนึ่0หมื่นทีวี เท่ากับว่านะคะเรามี3สายงานสายละ8แต้งนะคะแ3ด4แบบจับคู่ก็คือ12คู่ค่ะ12คู่คู่ละ500ก็คือ6,000บาทถ้าเราทำธ,ธุรกิจ3สายงานนะคะเราสามารถจะมีไรายได้สูงสุดถึงวันละ6 0พันถ้ามาทุกวันวันละ6,000ก็คือเดือนละ1 8 0 0 0แบาท นะคะพอไหมคะนะคะถ้าไม่พอเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจได้ในแบบ VIP นะคะเพราะ1ชื่อหรือ1บัตรประชาชนของเรานะคะสามารถที่จะสมัครทำธุรกิจได้ใน1-4ถึงสธุรกิจนะคะถ้าเราสมัครเป็น VIP ก็คือสมัคร4ธุรกิจเลยนะคะซื้อสินค้า4ชุด ะะถ้าชุดละ2,950บาท4ชุดก็คือ1 10, 1 8 0 0บาทได้สินค้านะคะก็คือโสมโก4ขวดแล้วก็คอริน,าน่าเทดี8ขวดรวมแล้วนะคะได้สินค้าไปพร้อมที่จะดำเนินธุรกิจเลยนะคะและนะคะเราจะได้รหัสทำธุรกิจถึง6ทงัน4รหัสนะคะ4รหัส ได้คะแนนไป6,000 PV นะคะจำนวน11,800บาทนี้แผนการตลาดของคอร i n a นะคะถ้าเราสมัครแบบ VIP ค่ะ4ธุรกิจนะคะเราสามารถสร้างไรายได้สูงสุดได้ถึงวัน24,000บาทถ้ามาทุกวันวันละ24,000ก็คือเวือนละเ720ใช่ไหมคะลองมาดูกันนะคะว่าได้อย่างไรค่ะสมัครทำธุรกิจ แบบ VIP เราจะมีรหัสธุรกิจ4รหัสนะคะ4รหัส1รหัสสามารถสร้างได้3สายงานทองธุรกิจของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือ01ของเรานะคะมี3สายงานครบแล้วคือ02 03และ04ในชื่อของเราเองนะคะก็ ศูนย์นก็คือครบ3สายงานนะคะเราก็มาสร้างสายงานได้ที่0ูนย์สอสาย 03- นย์สามได้สามสายศูย์สได้สามสายรวมแล้วก็คือ9สายงานนะคะสร้างธุรกิจได้สูงสุดที่9สายงานถ้าแต่ละสายงานนะคะตตเติบโตเต็มที่มาวันละแปดแต้มนะคะแปดแต้มแบบนี้ก็ปแปลว่าทุกธุรกิจนะคะ เติบโตสูงสุดมีไรายได้สูงสุดก็คือรหัสละ6,000บาทนะคะทั้ง 01, 02, 03และ04นะคะชื่อเราทั้งหมดใช่ไหมคะ4รหัสก็คือเอ่อสี่หัสละหั0หกพับาทสี่รหัส2งหมืพันบาทถ้ามาทุกวันสาสิวันก็คือเจ็ดแสนสองมบาทต่อเดือน,นะคะ่ะ เราพูดกันนะคะว่าเราสามารถที่จะมีรายได้สูงสุดนะคะถึงเดือนละ7จ็ดแสนสองนะคะจากการที่เราแนะนําขยายต่อก็จะมีคําถามค่ะมีคําถามว่าธุรกิจนี้เป็นยูคโซนหรือเปล่า คนมาก่อนได้เปรียบใช่ไหมนะคะกันนี้เองเคยคิดแบบนี้นะคะตอนที่มาฟังในครั้งแรกแต่พอฟังรายละเอียดแล้วไม่ใช่นะคะธุรกิจนี้วิธทีททำค่ะแซงกันได้นะคะยังไงลองดูนะคะถ้า A มาก่อนเลยนะคะแล้วมาแนะนํากอกมาแนะนําขอขอมาแนะนำเอ่อก็มาแนะนาขอหนึ่งคนแล้วก็มาแนะนําเราอีกหนึ่งคนนะคะเราเองนะคะสมัครสามรหัส นะคะสมมุตินะคะสมัรสามรหัสแล้วเราแนะนำสี่สายงานนะคะสองสายงานต่อศูนย์สองสองสายงานต่อศูนย์สามแบบนี้นะคะแต่ว่ายังไงแต่ว่าเราจะมีรหัสที่มีไรายได้ถึงสามรหัสรหัสละสี่พันบาทนะคะสามรหัสก็คือหนึ่งมื่นสองพันบาทหนึ่งมื่นสองพันบาทค่ะคนที่ได้รับก็คือเรานะคะ แล้วกอละคะกมาก่อนกอเป็นผู้แนะนําเรานะคะสิ่งที่กได้ก็คือคะแนนของเราค่ะจะคู่กับคะแนนของขอนะคะกอได้รับ500บาทส่วน A ค่ะมาก่อนเลยนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทําอะไรก็ไม่มีไรายได้ค่ะนะคะไม่ได้สําคัญหรอกค่ะว่าใครมาก่อนหรือมาหลังสําคัญว่าเราทํามากเราก็ได้มาก แซงหน้าคนที่มาก่อนไปได้ทั้งรายได้ทั้งตำแหน่งเลยนะคะเป็นความยุติธรรมนะคะแซงกันได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับผลงานนะคะถ้าทําด้วยกันได้ด้วยกันทุกคนนะคะถ้าออใครไม่ทำก็ไม่มีรายได้แล้วนอกจากความยุติธรรมแล้วธุร,รกิจนี้ยังมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดได้ด้วยค่ะนะคะถ้าเราทําธุร,ร,ธร,รกิจไว้ในวันนี้นะคะสร้างรายได้เอาไว้เดือนละ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่อยู่นะคะทายาทของเราสามารถที่จะเข้ามารับมรดกจากรายได้ที่เราสร้างไว้มารับธุรกิจที่เราสร้างไว้แล้วก็ทําต่อเนื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะธุรกิจคอลิน่าเป็นธุรกิจของเราเองค่ะนะคะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนรวยน,นะคะแล้วก็เป็นธุรกิจอิสระ ที่เริ่มได้เลยสาหรับทุกท่านนะคะลองดูตัวเรานะคะถ้าตัวเรานะคะซึ่งได้รับการแนะนําจากอัปไลน์หรือผู้แนะนําของเรามาแล้วนะคะเราเองก็สามารถที่จะไปแนะนําบอกต่อสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับเพื่อนให้กับญาติของเรานะคะถ้าเราไปแนะนํากอนแนะนําขอเข้ามาแล้วก็ทาํงาะะทงานร่วมกับเขานะคะทํางานร่วมกับต่อให เติบโตขยายสายงานได้นะคะมีคะแนนเข้ามาสะไอ้แปดขวาแปดขอเติบโตมีคะแนนมาซ้ายแปดขวาแปดแบบนี้นะคะทั้งเรานะคะทั้งกอทั้งขอต่างคนต่างเต,ติบโตด้วยกันมีไรายได้วันละสี่พันเดือนละแสนสองดีไหมคะนอกจากเราสามารถที่จะทําธุรกิจของเราเองแล้วเรายังสามารถที่จะ ขยายธุรกิจขยายโอกาสให้กับคนรอบข้างได้ด้วยเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันนี้นะคะซึ่งคนที่กําลังต้องการคนที่กําลังต้องการอาชีพต้องการรายได้ต้องการธุรกิจมีมากมายเราสามารถช่วยเขาได้นะคะคนนี้ค่ะ,คะธุรกิจคอริน่านะคะเลือกได้ค่ะนะคะท่านอาจจะเลือกเริ่มต้นทําธุรกิจแบบหนึ่งรหัส นะคะโดยที่ลงทุนเพียงแค่2,950บาทก็สามารถมีรายได้ถึง6,000บาทต่อวัน1,800 0 0บาทต่อเดือนแต่ถ้าท่านคิดใหญ่นะคะการินแนะนำเลยค่ะนะคะทำทันทีทำให้ใหญ่ทำให้คุ้มไปเลยนะคะทำธุรกิจแบบ VIP 4ธุรกิจลงทุนเพียงแค่1 10, 000, 1 8 0 0บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ สองหมี่พันบาทต่อวันเจ็ดแสนสองหืนบาทต่อเดือนค่ะลองปรึกษากับผู้แนะนาของท่านนะคะถ้าพร้อมนะคะ VIP สรหัสลงไปเลยนะคะแต่ถ้าไม่พร้อมนะคะลองปรึกษาดูค่ะว่าทํายังไงอาจจะนะคะค่อยๆเติมทีละ1นึงหรือสองรหัสก็ได้นะคะค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เสียโอกาส ตอนนี้หลายๆท่านกาลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมคะเรามาดูนะคะว่าการตัดสินใจของเรามีผลยังไงบ้างน,นะคะไม่ตัดสินใจเสียอะไรนะคะได้ฟังวันนี้ค่ะคิดว่าทุกท่านมองเห็นโอกาสค่ะว่าทำธุรกิจพอลิน่าสามารถที่จะสร้างไรายได้สร้างอนาคตได้นะคะมีโอกาสที่จะสร้างไรายได้ถึงนะคะระหัสละ180 0 0 0บาทต่อเดือนหรือ ถ้าสี่รหัสก็คือเจ็ดแสนสองหมื่นบาทต่อเดือนนะคะบางคนกำลังตัดสินใจแล้วมันจะได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะเอาไม่เอาเอาไม่เอานะคะต้องดูนะคะว่าถ้าท่านไม่ทำในวันนี้นะคะคิดว่ามีคนทำใช่ไหมคะคนอื่นที่ฟังนะคะฟังพร้อมกันเนี่ยค่ะอาจจะมีคนอื่นที่ตัดสินใจทำ<อ>เป็นไปได้ไหมคะว่าคนอื่นที่เขาทำนะคะ<อ>เขาอาจจะไปรู้จักกับญาติของท่านสักคนนึง เพื่อนของท่านสักคนหนึ่งคนรู้จักของท่านสักคนหนึ่งนะคะมีใช่ไหมคะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักอยู่เนาะค่ะถ้าเราไม่ไปแนะนําแล้วคนอื่นมาแนะนําแบบนี้นะคะทําธุรกิจเติบโตไปด้วยกันนะคะทั้งสามสายงานเติบโตเนี่ยนะคะคนอื่นที่มาแนะนําญาติเราเพื่อนเราคนรู้จักของเราเขาสามารถที่จะมีไรายได้วันละหกพันเดือนละแสนแปด และได้เป็นของเขาไปแล้วนะคะแต่ถ้าวันนี้เราตัดสินใจเข้าเริ่มเริ่มทำธุรกิจแล้วก็ไปแนะนําเข้ามาซะเองค่ะญาติเราเองเพื่อนเราเองคนรู้จักของเราเองถ้าเราแนะนําเข้ามานะคะเราสามารถที่จะรับรายได้ตรงนี้เองนะคะวันละ6,000นเดือนละแสนแปดสำหรับหนึ่งธุรกิจดีไหมคะนะคะ เพื่อนเราญาติเราเนาะเราแนะนําเองดีกว่าค่ะนะคะในวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกโอกาสได้สามทางนะคะทางเลือก3ามโอกาสนะคะโอกาสแรกนะคะบางท่านอาจจะเริ่มต้นแค่คิดว่าสมัครแค่ใช้สินค้าคราคาถูก <c oughs> ก็คุ้มแล้วนะคะ <c oughs> สินค้าดีมีคุณภาพทั้งกลุ่มสุขภาพทั้งกลุ่มการเกษตรนะคะ คุ้มค่ามากๆานะคะตรงนี้ตตรงนั้นก็คุ้มนะคะหรือบางท่านบอกว่าอยากได้ไรายได้เสริมมีงานประจำอยู่แล้วแต่ยังอยากมีไรายได้เพิ่มอีกพอลีน่าก็เป็นโอกาสตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะคะหรือถ้าท่านเหมือนกับการมณีนะคะซึ่งมองหาธุรกิจมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้อยู่นะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจ ทำเป็นอาชีพยอย่างจริงจังได้นะคะพอรินาเลือกได้และไม่ว่าท่านจะตัดสินใจแบบไหนนะคะอพอรินาก็เป็นโอกาสที่พร้อมสําหรับท่านนะคะท่านตัดสินใจในวันนี้ค่ะตอนนี้ท่านมีทางเลือกถูกสองทางนะคะกําลังตัดสินใจอยู่ระหว่างทําไม่ทําทําไม่ทํานะคะถ้าท่านไม่ทํายังไงก็ไม่มีโอกาสสําเร็จถูกไหมคะแต่ท่านท่านลองทํา มีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะคะโดยเฉพาะนะคะถ้าเข้ามาร่วมธุรกิจกับทีมงานคอริน่าสมาร์ u s i ส e เนสซึ่งพวกเรานะคะมีระบบรองรับมีพี่เลี้ยงมีอัพไลน์คอยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนความสำเร็จของทุกท่านอยู่แล้วขอเพียงแต่เราก้าเดินเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ ในการทำงานทุกอย่างนะคะถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีมันจะเป็นคานผ่อนแรงให้เราสําเร็จได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นและก็เหนื่อยน้อยลงใช่ไหมคะนะคะในการทําธุรกิจคอลิน่าก็เช่นกันนะคะเรามีเครื่องมือที่เป็นคานผ่อนแรงที่ดีมากๆนะคะนอกจากเราจะมีระบบ แผนการตลาดซึ่งสร้างรายได้ได้อย่างดีแล้วนะคะเรายังมีเครือข่ายแล้วเราก็ยังมีระบบออนไลน์นะคะที่สามารถเป็นเครื่องมือทำงานทำเงินและสร้างธุรกิจให้กับท่านได้นะคะโดยใช้นะคะระบบออนไลน์ทั้ง y u u t u b e f b o o k o o n e นะคะ โดยที่เรามีระบบมากมายนะคะวันนี้เราก็กำลังทำงานผ่าน f a c e b o o k Live กันอยู่นะคะตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเติบโตได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นรวยมากขึ้นเร็วขึ้นได้กับระบบเครือข่ายของเรานะคะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะคะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะตั้งเป้าหมายร่วมกันทำงานร่วมกันนะคะใน ช่วงนี้นะคะทีมงาน p o l ิน่า Smart Business ของเรามีโครงการ Go to Andaman นะคะท่องเที่ยวในประเทศนะคะซึ่งอย่างหรูโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดสัมมนานะคะท่องเที่ยวต่างประเทศกันเฉลี่ยประมาณปีละครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ซึ่งภาวะโควิดเนาะเราก็ปรับเปลี่ยนค่ะมาเที่ยวในประเทศแต่นะคะรับรองเลยค่ะว่า สนุกสนานนะคะมีความสุขไม่แพ้กับต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะทีมงานของเรานะคะในขณะที่ใครหยุดกันนะคะเราไม่หยุดค่ะโควิดหยุดโลกไม่หยุดเราค่ะเพราะว่าเราสามารถทํางานผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะมากมายนะคะแล้วทางบริษัทก็ยังมีโปรโมชั่นสนับสนุนให้กับพวกเราอีกนะคะตอนนี้นะคะมากมายเลยนะคะนอกจาก รายได้ตามแผนการตลาดแล้วนะคะยังมีรายได้โปรโมชั่นนะคะสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งดราก,ก้อนนะคะได้กิฟต์สเชอร์มาเพิ่มอีก2,000บาทค่ะ S D 4,000นะคะ C D 8,000ไดมอนด์9,000ลองมาศึกษาดูข่าวคุ้มค่ามากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของเราก็มีโปรโมชั่นอีกนะคะทีมงานของเรานะคะทำงานกันอย่าง สนุกสนานแล้วก็เติบโตได้มากมายค่ะนะคะและเราก็มีนะคะระบบที่รองรับความสําเร็จของทุกทุกท่านนะคะเข้ามาทํางานด้วยกันค่ะประสบความสําเร็จไปด้วยกันค่ะรวยทั้งทีรวยทั้งทีกับคอริน่าในตัวเอค่ะสวัสดี